สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามารู้จักกับวัดเขาช่องชาดนะคะ ซึ่งจะเป็นช่องเขาที่จะข้ามระหว่างอำเภอโนนสังไปที่อำเภอหนองวัวซอ ซึ่งจะเป็นทางลัดเข้าไปสู่จังหวัดอุดรธานี สำหรับเส้นทางนี้จะเป็นทางที่ชาวโนนสังใช้สัญจรไปมาระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับอำเภอโนนสังมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างทุรกันดารแล้วก็อันตรายนะคะ เพราะว่าขึ้นไปบนเขา แต่ปัจจุบันนี้จะมีการสร้างวัดไว้ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงกลางยอดเขาพอดี เนี่ยตรงนี้นะ จะเป็นทิวทัศน์ที่อยู่บนหน้าผานะเนี่ย ส่วนตรงบริเวณจะถึงหน้าผาก็จะเป็นลานหิน ซึ่งจะมีพระพุทธรูปนะที่สร้างขึ้นมาประดับเอาไว้เพื่อที่ให้เราได้กราบไหว้บูชา แล้วก็ได้ชื่นชมกันนะคะ เป็นวัดที่เริ่มพัฒนานะคะ แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของชาวพุทธเราทั้งอำเภอโนนสัง อำเภอหนองวัวซอ แล้วก็ชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆก็จะเป็นป่านะ เป็นป่าค่อนข้างทึบ คิดว่าน่าจะเป็นเขตสงวนนะคะ เขตสงวน อย่างจุดนี้จะเป็นพระใหญ่นะคะ เป็นพระใหญ่ที่หันหลังนะคะ หันหลังให้ด้านด้านหน้าของวัด จะหันหน้าออกสู่อำเภอโนนสัง ซึ่งจุดนี้ถ้าเรามายืนเป็นหน้าผาที่สูงที่สุดมองลงไปก็จะเห็นทิวทัศน์ของอำเภอโนนสังนะคะ คือทิวทัศน์เบื้องล่างเนี่ย จะสวยงามมากนะคะ ลองชมดูอันนี้ย่าเอามาให้ชมกันนะคะเนี่ยถ้าเรามองไปด้านล่างตอนนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะ ก็จะเป็นทุ่งสีน้ำตาล บางจุดที่ยังไม่เกี่ยวก็จะยังเป็นสีเขียวกันอยู่ เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่สวยงามมากนะคะ จะถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโนนสังกับอำเภอหนองวัวซอนะคะ ถ้าเราจะไปจังหวัดอุดรธานีเราจะมาลัดช่องนี้นะคะเนี่ยจะมีระยะทางที่ใกล้ใกล้กว่ากันหลายสิบกิโลนะคะ ใกล้มากเลย ถ้าเรามาผ่านเส้นทางนี้ ปัจจุบันนี้ก็เป็นทางที่สะดวกสบายนะ มีลาดยางตลอด แล้วส่วนมากคนโนนสังก็ยังใช้เส้นทางนี้อยู่ตลอดนะคะ ก็ใช้ไปมาหาสู่กันตลอดเวลาเลยนะคะนี่ดึกดื่นมาก็ยังมีรถที่จะผ่านมาทั้งๆทที่บริเวณนี้ก็จะเป็นขึ้นเขานะคะ เป็นบริเวณที่ขึ้นเขามานะ วันนี้ย่าก็พามาดูช่องทางลัดจากอำเภอโนนสังไปสู่จังหวัดอุดรธานี เขาเรียกว่าเขาช่องชาดนะคะ เขาช่องชาดจำเอาไว้นะคะ ถ้าคนที่จะไปลัดก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ